ปุ๊กปิ๊กมาช่วยฉันทำอาหารแล้วก็ขนมไปฝากคุณยายกันดีกว่านะ
ฉันก็ยืนช่วยทำอยู่นี่ไง
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะทำเมนูอะไรดีนะนี่ดีกว่าข้าวผัดกินง่ายๆนะปุ๊กปิ๊ก
ข้าวผัดกุ้งสับปะเหรอ
ถูกต้องแล้วนี่เดี๋ยวฉันผัดก่อนก็แล้วก่อนอู้หูกลิ่นหอมฉุยเลยนะเนี่ย
ไหนบอกว่าจะสับกุ้งไม่เห็นสับสักชิ้นหนึ่ง
นี่ไงกุ้งตัวโตๆแหละ
นี่นี่นี่แล้วฉันจะทำสเต็กไปฝากคุณยาย
สเต็กงั้นเหรอ
คุณยายกินสเต็กได้ใช่เปล่า
น่าจะกินได้นะแต่เดี๋ยวก่อนนอกจากที่จะทำข้าวไปฝากแล้วเดี๋ยวฉันทำขนมด้วยดีกว่า
ทำขนมด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่เดี๋ยวฉันจะทำพุดดิ้งไปก็แล้วกันนะ
แล้วเราจะไปกันยังไงเนี่ยทำอาหารเสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนมารับพวกเรา
ใครจะมารับพวกเราอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเข้ามาก็รู้เองล่ะนะปุ๊กปิ๊ก
นึกว่าจะเป็นคนคนนั้นกันนะ
เดี๋ยวให้ถ่ายก็แล้วกัน
นี่นี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นก่อน
ถ่ายรูปด้วยงั้นเหรอ
ต้องถ่ายรูปดีฝีมือฉันล้วนๆเลย
เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงรถมาแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่เสียงรถข้างนอกเหรอ
เสียงรถข้างนอกไงเสียงบีบแตรหน้าบ้านน่ะ
เอ้านี่หน้าบ้านเราเหรอเนี่ย
ถูกต้องแหละนี่ไงคนที่จะมารับพวกเราไปหาคุณยายที่ต่างจังหวัดมาถึงแล้ว
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
<laughs> ทายถูกหรือเปล่า
เป็นยังไงกันบ้างทั้งสองคน
พี่ฝนทำอาหารเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะไปต่างจังหวัดแล้วล่ะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นรถได้เลยพี่เอกไปเอารถมาใช้แล้ว
รถคันใหม่ด้วยล่ะเนี่ย
ถูกต้องคุณพ่อไม่ใช้แล้วคุณพ่อไปต่างจังหวัดพี่เอกเลยยืมมาใช้ก่อน
เออก็ดีเหมือนกันเนี่ยวันนี้พี่ฝนทำหลายเมนูเลยละขาบัก
เหรอมีให้กินบ้างวะเนี่ย
มีมีมีเดี๋ยวทำเผื่อไว้ให้แล้ว
ว่าแต่ว่าบ้านคุณยายพี่ฝนอยู่ทางไหนอ่ะ
นั่นไงอยู่นอกเมืองไปต่างจังหวัดเลยนะ
ไหนเอา จี พี เอส มาใส่หน่อยที
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปพี่เอกขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง
เอออะไรกันเนี่ย
มันสีขาวไม่สวยพี่เอกชอบสีเขียว
อยู่ดีๆก็เปลี่ยนสีรถกลางถนนเฉยเหรอ
ก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วมาเร็วเข้าทุกคน
นี่ไงเหมือนกับว่าพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างด้วยนะ
เหมือนใครเป็นหวัดเลย เออพี่เอกว่าน่าจะเป็นซอมบี้นะ
ฮะในเมืองนี้มีซอมบี้ด้วยงั้นเหรอ
ไปเลยไปเลยตรงไปเลยโยโย่
งั้นเอาอย่างนี้เราไปหาคุณยายกันก่อนดีกว่านะ
นี่ใช่บ้านคุณยายพี่ฝนหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเคาะประตูก่อน ก๊อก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 แก๊ก
ฉันกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมดีกว่า
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าแบบนั้นเฉยๆไม่ได้นะ
ไม่เอาขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวก่อน คุณยายหายไปไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลยแล้วพอเขาเข้าไปตรงนั้นก็ปิดลงอ่ะ
อะไรปิดลงงั้นเหรอ
นั่นไงประตูนั่นนะที่เป็นเหมือนกับแสงเลเซอร์สีแดง
แสงเลเซอร์สีแดงไหนพี่ฝนยังไม่เห็นอะไรเหรอ
โอ้โหนั่นไงข้างหลังนั่นไง
อ๋ออ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ไงโอ้โอ้ชน
เป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรแต่ผ่านเข้าไปไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมถึงผ่านเข้าไปไม่ได้ล่ะ
น่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านคุณยายอ่ะ
ระบบรักษาความปลอดภัยแต่แบบว่าพี่ฝนกดตุ่มตรงนี้แล้วประตูหายไป
เออจริงด้วยแฮะอ้าวแล้วหายไปอย่างนี้จะปลอดภัยไหมอ๋อ
อ๋ออะไรงั้นเหรอ
มาคนเดียวเข้าไม่ได้
มาคนเดียวเข้าไม่ได้ต้องมากี่คน
ต้องมาอย่างน้อยสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนคุ้นๆเลยนะเนี่ย
มันไม่คุ้นได้ไงเราไปบ่อยแมปพวกเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะหรือว่านี่จะเป็นแมปแห่งความสามัคคี
ใช่แล้ว teamwork ออบบี้ อีกแล้วครับท่าน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปต่อก็แล้วกันนะ
กระโดดตามมาเลยพี่ฝน
ได้เลยเดี๋ยวตามไปนะตามไป
พี่เอกเหยียบให้แล้วมาดิ
นี่คือตุ่มสีฟ้าใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วอ้าวแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง <laughs> มาแล้วลองใช้มุมมองแบบพิเศษดูบ้างอะนะ
มาเดี๋ยวพี่เอกเหยียบสีเขียว
แต่แบบว่าเมื่อกี้นี้คุณยายคนนั้นนะถ้าพี่ฝนจำไม่ผิดน่าจะไม่ใช่คุณยายของพี่ฝนนะ
หมายความว่าไงก็ จี พี เอส มาที่นี่ไม่ใช่หรอ
จี พี เอส ของพี่เอกนี่เสียหรือเปล่า
จะไปเสียได้ไงเพิ่งจะรับรถมาใหม่เลยนะเนี่ย
รับรถมาใหม่แต่แบบว่า จี พี เอส ในรถอาจจะเสียก็ได้นะ
ไปเสียได้ไงพี่เอกแค่เปลี่ยนสีเอง
เดี๋ยวก่อนนี่ไงเฮ้ยอะเด นี่รูปภาพ ไม่คุ้นเลยแห
แล้วนั่นใครกันนะ
อืมไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักนี่บ้านใครเนี่ย
เดี๋ยวแย่แล้วเรามาผิดบ้านหรือเปล่า
ลองเข้าไปดูเดี๋ยวก็รู้นั่นไง
ฮะอุตะ นั่นไงจริงด้วย
จริงด้วยหมายความว่าไงอะพี่ฝน
นี่ไม่ใช่บ้านคุณยายของพี่ฝนแล้วนะ
อ้าวก็นั่นก็คุณยายนี่นะ
ใช่คุณยายนะใช่แต่ไม่ใช่คุณยายของพี่ฝนทำไงดี
คุณยายครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮึฮึ นี่เข้ามาได้อย่างไรนี่ไม่ใช่บ้านคุณยายของเธอบ้านคุณยายของเธออยู่หลังถัดไป
หมายความว่าไงพี่ฝน
นะดูท่าทางเราจะมาผิดบ้าน
ทำไมคุณยายเหมือนหนาวนะ
เรารีบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าดูท่าทางคุณยายคุณยายเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างนะเนี่ย
ฉันว่าผิดตั้งแต่สีผมแล้วแหละ
หรือว่า เขาจะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะ
งั้นเอาอย่างนี้เรารีบออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
เอากดให้พี่เอกก่อน
กดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
มันต้องรอให้เพจขึ้นไปยืนก่อนแน่แน่แน่
นี่ไงก็รอให้เพจขึ้นมายืนแล้วก็รีบมาเร็วเข้า
ยังไม่ทันยืนเลย
โอ้ลืมไปว่าเป็นออบบี้ทีมเวิร์ก
แล้วก็นี่จะเป็นสีเขียว
ใช่เป็นสีเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปยัง
ขึ้นแล้วกดเลย
อ่ะกดแล้วนะ
อ่า
สีเหลืองสีเหลืองกดก่อนเร็วเข้า
ขึ้นมายืนก่อนดีอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ยืนเหรอ
อ้าวแล้วก็บอกว่าให้กดเลย
ก็บอกว่าให้กดเลยแต่แบบว่าขอยืนก่อนไม่ได้หรือไงเนี่ย
ไม่รู้ได้ยินเสียงให้กดก็เลยกดเลยทันที
เฮ้ยอะไรเนินช่องแอร์
ช่องแอร์ก็เข้าเลยพี่ฝน
เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนดูท่าทางที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเราแล้วล่ะนะ
ฉันว่าไปที่ไหนก็ไม่เคยปลอดภัยสักวัน
ฮึบชึบอือหือตรงนี้มีตุ่มให้กดเยอะชะมัดเลยนะ
อันนี้ง่ายนี่ง่ายฉันเคยไปเล่นมา
งั้นขอกดปุ่มสีเขียวสีแดงให้หน่อย
ได้เลยพี่ฝน
ผ่านมาได้แบบแป๊บเดียว
มันเร็วอ่ะมันแป๊บเดียวเราเก่ง
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนมีกุญแจอะไรบางอย่างมาด้วย
แล้วเก็บกุญแจมาทำไม
ฮะกุญแจเนี่ยเหรอ
อืมเราเปิดประตูแล้วยังเก็บมาอีก
ก็เขาให้มาก็เลยถือมาด้วยเผื่อจะใช้ในอนาคต
เฮ้ยไปรีบดึงเพจขึ้นไปก่อน
ตรงนี้มีตุ่มสีเขียวแถมมีสะพานให้ด้วย
เอาขึ้นไปยืนเลยพี่ฝน
ไม่ใช่สะพานนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิฟต์
ลิฟต์เนี่ยนะ
ใช่เขาเรียกว่าลิฟต์มา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสีแดงสีแดงหรือสีส้ม
สีแดงเหยียบเลย
อ่ะเหยียบแล้วเหยียบแล้วมาเร็วเข้า
โอเคไปไม่ค่อยน่าไว้ใจนะเนี่ย
อันนี้เราจะต้องกดตุ่มสะพานสีฟ้า
เหยียบค้างไว้ให้พี่เอกก่อนเร็ว
อ่ะเหยียบให้แล้ว
ไปแล้วนะ
เอาไปได้เลย ถึงหรือยังใกล้ถึงเส้นชัยหรือยัง
อืม ถึงแล้วเหยียบสีชมพู
สีชมพูก็จะมีอะไรนะมีกล่องให้ใช่หรือเปล่า
คราวนี้มาเลยพี่ฝน
สีฟ้าสีฟ้าเร็วเข้า
เหยียบไว้แล้ว
เหยียบไปแล้วห้ามปล่อย
อ่าอ่า
สีชมพูต่อเลย
กระโดดขึ้นมาเลย
กระโดดไปแล้วเรียบร้อยถึงเออเอออะไรอือหือ เดี๋ยวเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
วันนี้น่าจะครบเจ็ดสีพอดี
ถูกต้องเลยเป็นสีรุ้งกันเลยทีเดียวเชียว
กระโดดดีๆแล้วฉันตกไปด้วย
เอาปุ๊กปิ๊กนายแอบเข้าไปอยู่ในกระเป๋าอีกแล้วเหรอ
ฉันอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่เข้าบ้านคุณยายละ
ทำไมล่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันได้กลิ่นความกลัว
ได้กลิ่นความกลัวความกลัวของใครงั้นเหรอ
ความกลัวของฉันเอง
นายกลัวอะไรของนาย
อ้าวฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะตั้งแต่เข้ามาในบ้านแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงดิ
เออฉันก็รู้สึกเหมือนกันหรือว่าที่นี่จะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่ฉันรู้สึกว่าได้กลิ่นความกลัวมาจากตัวของคุณยายเลย
จริงเหรอ
คุณยายจะต้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่นอน
หรือว่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นเอเลี่ยน
ฮะจริงเหรอ
เฮ้ยคิดได้ทั้งหมดแล้วพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า
เดี๋ยวเราก็รู้เวลาเราไปถึงจุดสุดท้ายอะนะ
ฮึบนี่เปิดประตูแล้ว
อันสีน้ำเงิน
เปิดแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่เอกเหยียบให้มั่ง
อย่าไว้มั่งนะต่อไปสีเหลือง
อ้าวเข้ามาเลย
สีเหลืองก่อน
อ้าวกดให้แล้ว
ต่อไปสีแดง
เออมาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว
พี่เอกว่าเกินเจ็ดสีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ให้พี่ฝนไปมั่งดีกว่า
อ่าพี่ฝนไปมั่ง
สีสีอะไรเนี่ย
น้ำเงิน
นึกว่าสีม่วง
อืมสีม่วง
นี่นี่อันนี้สีม่วงมาเร็วเข้า
อ่าเหยียบให้มั่งสีชมพูก่อน
สีชมพูก่อนนะ
โอเคมาแล้ว
มาแล้วต่อไปสีฟ้า
สีน้ำเงินต่างหาก
เอาน้ำเงินก็น้ำเงิน ต่อไปสีม่วง
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งโหด
ม่วงม่วงม่วง
ตกใจหมดเลย
ผ่านแล้วพวกเรา
ข้างหน้ามีประตูทางออกแล้วพี่ฝน
ทุกคนครับจอได้กลิ่นบางอย่างอันตรายมากเลยนะครับ
นี่นายเพิ่งจะโผล่มาเหรอจอร์จ
มาเดี๋ยวก่อน พี่เอกหายไปไหนแล้วนะ
ก็พี่เอกเปิดประตูประตูไม่ได้ล็อก
ประตูไม่ได้ล็อกเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนึกว่าจะต้องใช้กุญแจ
นี่เราออกมาจากบ้านคุณยายคนนั้นได้แล้วเหรอ
จริงเหรอ
งั้นเราก็กลับบ้านกันเถอะพี่ฝน
เออกลับบ้านกันเลยดีกว่าพวกเรา
อุ๊ย
เจออะไรนะ
อุ๊ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหทำไมตัวเราเหลือตัวเล็กนิดเดียว
ไม่รู้แต่ว่าพี่เอกโดนคุณยายจับไปสามรอบแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จริงเหรอ
จริงพี่ฝนช่วยด้วยอื้อโดนอีกครับ
หมายความว่านี่ไม่ใช่คุณยายแน่นอนจะต้องเป็นหุ่นยนต์ที่มาจากนอกโลก
ไม่ใช่คุณยายของพี่ฝนเนี่ยนะ
ไม่ใช่แน่นอนแหละ
นี่เรามาผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ถูกต้องเรามาผิดบ้านและที่สำคัญนะคุณยายคนนี้เป็นหุ่นยนต์
โอ้ยโดนอีกแล้ว
งั้นเรารีบหนีกันดีกว่า
เฮ้ยนั่นอะไรอะพี่ฝน
เฮ้ออุตะเดี๋ยวก่อนเขาหายไปแล้วแฮะ
ตกลงไม่ใช่คุณยายพี่ฝนแต่เป็นหุ่นยนต์จากนอกโลก
ถูกต้องเขาเป็นหุ่นยนต์
อืมฉันก็บอกแล้วว่าฉันได้กลิ่นความกลัว
ความกลัวของนายนั่นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ความกลัวของฉัน
<laughs> ฉันก็กลัวเหมือนกันแต่ที่สำคัญนะตอนนี้เราหนีออกมาได้แล้ว
เราจัดการเขาได้แล้วแล้วก็มีประตูแปลกๆโผล่มาด้วยอะ
มีประตูเขาบอกว่าให้เราเข้าไปในนั้นเป็นผู้ชนะ
แน่ใจนะว่าไม่โผล่ที่อื่นน่ะ
แน่ใจเดี๋ยวลองไปดูก่อน นี่ไงเราออกมาอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
อืมน่าจะเป็นโซนสำหรับผู้ชนะพี่ฝน
เดี๋ยว งั้นหมายความว่าเราก็ออกมาได้แล้วของจริงนะพวกเรา
ได้รับของรางวัลมากมายแล้วมีกล่องสุ่มอะไรแปลกๆอยู่ด้วยนะ
อืมดูเหมือนว่าเราจะต้องรอเวลาอีกประมาณ สองนาที
สองนาทีเนี่ยนะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอรับรางวัลแถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
มีอันนี้ด้วยพรมวิเศษเนี่ย
เนี่ยมีสปริงวิ่งเร็วแถมมีอะไรนะลูกโป่งลอยฟ้าด้วย
แล้วลูกโป่งลอยไปบังคับทิศทางได้ที่ไหนอะ
เออบังคับไม่ได้งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาวันนี้ก็แล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะพรหมวิเศษสีสายรุ้งนะขอบอก
แต่พรมวิเศษอันนี้ไม่มีหางสายรุ้งให้เราใช้อะ
เฮ้อเออใช่จริงด้วยแฮะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวขอไปเปิดกล่องก่อนดีกว่าแต่ก่อนจะไปเปิดของจริงนั้นตรงนี้น่าสนใจกว่าเยอะเลย
ทำอะไร
<laughs> เปลี่ยนสีหน้าได้ด้วย
อ๋องั้นเดี๋ยวเพจเปลี่ยนเป็นซอมบี้เล่นดีกว่า
นี่เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียวอย่างสวยเหรอ
สำหรับ pro player อย่างเราเราต้องเปลี่ยนให้ครบสามสีในหนึ่งตัว
ฮะเปลี่ยนให้ครบสามสีเปลี่ยนไงอ่ะ
นี่ไงเปลี่ยนอย่างนี้อ้าว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่ใจเย็น
ได้ไหมได้ไหมอ่ะ เนี่ยพี่ฝนได้สองข้าง
เราต้องทำอย่างนี้แล้วตะแคงเข้าไป
ได้ไหมได้ไหม
นี่ตะแคงเข้าไปแล้ว
อ่านี่งานได้สองสีแล้ว
อ่านี่เหลือสีหนึ่งครบแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่ไง
<laughs> เออได้จริงด้วยแฮะ
นี่เรียบร้อยสามสี
เอ้าตอนนี้เราสามารถเปิดกล่องได้แล้วนี่นา
เปิดเลยพี่ฝน
เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนก็แล้วกันเนี่ยพี่เอกสามารถเปลี่ยนเป็นสามสีได้จริงด้วย
นี่มาแตะปุ๊บ
ได้ของมาแล้ว
ของเอ๊ะ
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน <laughs> พี่ฝนได้อันนี้มาที่สลับล่าง
แล้วมาเปลี่ยนพี่เอกเป็นพี่ฝนทำไมเนี่ย
อ๋ออย่างน่ารักเลยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย แล้วจะกลับร่างเดิมยังไงเนี่ย
<laughs> สงสัยจะกลับไม่ได้แน่นอนวันนี้